สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผมในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็หลุดไปนะครับผมก็เข้าเฉพาะในตารางนะครับผม หนึ่งเก้า นะครับผม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเลขในตารางนะครับผมจะมี หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สี่ แปด นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม มีหนึ่งมีสี่ และก็ห้านะครับผม สำหรับหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปดนะครับผม สำหรับสี่ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด และก็สี่แปดนะครับผม สำหรับห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ และก็ห้าเจ็ด เบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สี่สี่ และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม หกหนึ่งแปด สองหนึ่งสี่ ศูนย์สี่เจ็ด แปดห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่ห้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับผมวิ่งรูดสี่กับห้านะครับผม เม็ดเดียวนะครับคือหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สำหรับสี่นะครับผม สี่เจ็ด สี่สาม สี่สอง สำหรับห้านะครับผมมีห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสาม หนึ่งหนึ่ง สี่สี่สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม มีหกหนึ่งแปด สองหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้า แอดมินจะแถมให้หนึ่งชุดนะครับผมคือเลขในตารางนะครับผม คือ เจ็ดสองแปดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ